สวัสดีครับแฟนๆรากหญ้ากีฬาไทยทุกท่านนะครับ ยังอยู่ในคอนเทนต์ลูกหนังหลังโควิด เป็นคอนเทนต์ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับการฝึกซ้อมของนักฟุตบอลแต่ละคนแต่ละทีมนะครับ ว่าอยู่ในช่วงของโควิดอย่างนี้ เรามีการฝึกซ้อมกันแบบใด วันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ น้องอิงภูหรือว่าเด็กชายภูริทัต สินชาตินะครับ หลังจากที่ลุงเดี่ยวนะครับ ผู้ปกครองได้ส่งเรื่องราวของน้องเข้ามาทางเพจรากหญ้ากีฬาไทยนะครับ น้องใช้ช่วงเวลาในการฝึกซ้อมหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ อยู่ในแถวๆบ้านนะครับ ใช้พื้นที่ลานบ้านกว้างๆนะครับ ฝึกซ้อมทักษะของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะปีนป่ายไต่เต้าไปให้ถึงฝัน เหมือนกับเด็กไทยหลายๆคนนะครับ น้องภูริทัต สินชาติหรือว่าอิงภูนะครับ เกิดที่โรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพนะครับ น้องเขาเริ่มสนใจกีฬาฟุตบอลแบบจริงจัง มีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลให้กับทีมชาติ ตอนอายุ 7 ขวบ จึงตระเวนฝึกทักษะตามอะคาเดมี่ย่านฝั่งธนนะครับ กระทั่ง 8 ขวบก็เข้าสังกัดแชมเปี้ยน FC นะครับอะคาเดมี่และร่วมเดินสายไล่ล่าแชมป์กับเพื่อนอยู่หลายรายการ เช่น ฟุตซอลไมโล รายการอบจ.ชลบุรี ฟุตบอลสิงห์และอีกหลายๆ รายการ อิงภูฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่กับแชมเปี้ยน FC อยู่ประมาณ 2 ปีนะครับ หลังจากนั้นปี 2560 อิงภูต้องออกจากแชมเปี้ยน FC เพื่อติดตามครอบครัวย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสกลนคร อิงภูเสียใจมากคิดว่าเส้นทางฟุตบอลคงจะต้องจบสิ้นลงในตอนนั้น แต่อิงภูไม่ละทิ้งความพยายามด้านความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลนะครับ ขอให้พ่อเนี่ยไปค้นหาอะคาเดมี่เพื่อพัฒนาตัวเอง แต่บ้านนอกคอกนาคุณผู้ชมครับอะคาเดมี่ที่ได้มาตรฐานมีน้อย รายการแข่งขันมีน้อย คุณพ่อเลยจำเป็นต้องเป็นโค้ชเองเลยนะครับ สอนฟุตบอลเอง สอนลูกเอง เริ่มจากนั้นเป็นต้นมา ช่วงอายุ 10 ขวบ อิงภูเข้าสังกัดผีโขน FC Academy พออายุได้ 11 ปีนะครับ แข่งขันรุ่น U12 แล้วก็ได้แชมป์ Prime Minister U12 ร่วมกับผีโขน FC แชมป์ถ้วยพระราชทาน รองแชมป์อันดับ 2 U12 ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และมีการพัฒนาตัวเองในเส้นทางฟุตบอลอาชีพนะครับ ต้องการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตแบบนักกีฬาฝึกหัดแบบนักฟุตบอลอาชีพ อายุ 11 ปี อิงภูเลยเข้าทดสอบตัวเองเป็นช้างเผือกกับสโมสรหนองบัวพิชยะ ทีมในไทยลีก 1 จังหวัดหนองบัวลำพู อิงภูเลือกที่นี่เพราะเป็นอะคาเดมี่สังกัดสโมสรแห่งหนึ่งที่มีมาตรฐานอันดับต้นๆของประเทศสำคัญก็ได้อยู่ใกล้บ้านนะครับ ไม่ไกลมากจาก อุดรธานีไปสกลนคร และก็ย้ายโรงเรียนมาเรียนป.5 ที่โรงเรียนหนองบัวพิชยะ มากินนอนเรียนอยู่โรงเรียนนะครับ ก็ฝึกซ้อมไปด้วยตั้งแต่บัดนั้นจนถึงปัจจุบันตอนนี้น้องอิงภูเรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่ 1 อายุ 12 ปี ผลงานด้านฟุตบอลเข้าร่วมกับสโมสรหนองบัวพิชยะ FC Academy นะครับปี 2563 แชมป์ Prime Minister U12 แชมป์กีฬานักเรียนนักศึกษา U12 รองแชมป์ฟุตบอลกรมพละศึกษาประเภททั่วไป U12 นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องอิงภูเพื่อเป็นการยืนยันในข้อมูลที่ได้ส่งมาเราจะโทรหาลุงเดี่ยวซึ่งเป็นผู้ปกครองของน้องอิงภูกันครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับลุงเดี่ยววะครับ
ครับผมครับผม
ครับผู้ปกครองของน้องอิงภูนะครับ
ครับผมครับผม
ครับผมขอใช้เวลาตรงนี้สัมภาษณ์สัก3คำถามนะครับ
ครับได้ครับผม
ครับลุงเดี่ยวครับน้องอิงภูเนี่ยนะครับเรามีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับ น้องอิงภูอย่างไรในการเล่นฟุตบอลบ้างครับหลังจากที่ตัวเขาเองชอบมันตั้งแต่แรกแล้วครับ
คือตัวเขานะมีไอดอลก่อน
อืมครับ
นะครับเขามีไอดอลแต่ไอดอลเขานี่เปลี่ยนมาเรื่อย เปลี่ยนมาเรื่อยก่อนเริ่มแรกนั้นเขามีไอดอลเป็นอันอิเนสตา
อืมครับ
ซึ่งวิธีการสร้างของผมเนี่ยจะชอบเอาคลิปของอิเนสตาเนี่ยให้แกดูตอนเด็กๆแล้วเขาก็อยากเก่งแบบอิเนสตานั่นคือแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ
พออยากเก่งจากแบบอิเนสตาแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มอยากซ้อมอยากซ้อม ครับอยากฝึกอยากเก่งพออยากเก่งแล้วก็ มีความฝันต่อว่าอยาก เล่นทีมชาติ
อืมครับ
ซึ่งตอนนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดเล่นบอลอาชีพนะ
ครับ
คืออยากเก่งแบบอิเนสตา
ครับ
แล้วพอเก่งแล้วเนี่ยผมก็ถามเขาต่อเก่งแล้วจะไปทำอะไรถ้าเก่งได้เขาบอกก็ไปจะเล่นทีมชาติ
ครับ
ตัวส่วนการเล่นทีมชาตินั้นน่ะตัวเขาก็มี passion จากผมก็พาเข้าไปดูในสนามนะส่วนมากนะ
อืม
ทีมชาติไปอ่ะแต่ส่วนมากเป็นฟุตซอลที่ผมพาไป
ครับก็คือ
ครับ
ให้เขาไปให้เห็นวิธีการเล่นกับตาเลย
ให้เขาไปซึมซับฟุตบอลอาชีพ
อืมอืมครับ
ครับโดยเริ่มจากฟุตซอลก่อนทีมชาติฟุตซอลแล้วก็ไปสโมสรเมืองทองบ้างไปทรูแบงคอกบ้างพาไปเรื่อยๆครับพาเข้าไปดูการแข่ง
ครับ ครับ
ครับเขาก็เริ่มจากตรงนั้น
อืมครับ
ครับอันนั้นคือแรงบันดาลใจ
แล้วห ลังจากนั้นเนี่ยน้องไต่เต้ามาถึงสโมสรหนองบัวพิชยะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ แล้วก็ฝึกซ้อมมาก็ได้แชมป์หลายรายการอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ซ้อมอย่างไรครับ
ส่วนมากก็เป็นพ่อควบคุมซ้อมโดยซ้อมที่ พื้นที่ของสาธารณะครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็ปิดนะ
ครับ
เราก็แอบนะ เพราะเราไม่หยุดเพราะพ่อลูกคู่นี้ยังไงต้องได้ซ้อมไม่เช้าก็เย็น
<laughs> ครับ
ในช่วงโควิดนี้มันเป็นช่วงที่สโมสรเขาปล่อยกลับไง
ครับ
เราคิดว่ามันเป็นนาทีทองที่เราต้องซ้อมให้เยอะ
อืมครับ
ทีนี้ถ้า โดยเจ้าหน้าที่ของสนามสาธารณสุขมาเห็นเราก็ซ้อมไม่ได้เราก็เปลี่ยนสนามไปเรื่อยนะ
ครับ
เปลี่ยนจาก ตรงนี้ไปตรงนั้นตรงนั้นไปตรงนี้บางทีขับรถมอเตอร์ไซค์7 กิโลไปในตัวเมืองอ่ะไปดูสวนสาธารณะไปดูโรงเรียนไหนเขาให้ซ้อมอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่งตัวเรามันอยู่ ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองอำเภอไง
ครับ อืม
หรือทั้งหมดนะไม่เปิดหมดเราก็จะซ้อมหน้าบ้านจะเห็นว่ามีคลิปบางคลิปเนี่ยจะอยู่หน้าบ้านเยอะ
ครับ
ถ้าฝนตกก็อยู่ในบ้านเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงโควิดก็ลำบากหน่อย
อืม ครับไปตามสวนสาธารณะ ป้องกันด้วยนะครับ ระวังตัวด้วยเป็นห่วงเรื่องโควิดครับ
ใช่ไม่สนามมันปิดอยู่แล้วครับไอ้สวนสาธารณะนะคือเขาไม่ให้ใครเข้าไปเลยมันจะเงียบมันจะไม่มีใครหรอก
อ๋อ อ๋อ
แต่เราอยากใช้พื้นที่แค่นั้นเองเราก็ปีนรั้วเข้าไปบ้างมันก็
ครับ ครับ
บางทีเจ้าที่เขาเห็นนะ
ครับ
เขายิ้มให้เราก็เปลี่ยนสนามไปอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
เราแค่มีตั้งเป้าหมายว่าเราต้องซ้อมทุกวัน
ครับ
เรื่องพัฒนาการน่ะผมก็ไม่มี ตั้งเป้าหมายว่าคุณต้องได้เรื่องนี้ก่อนวันนี้วันนั้นไม่เคยตั้งแบบนั้นแต่เราแค่คุยกันว่าเราจะซ้อมไปเรื่อยๆถ้าไม่ได้เล่นบอลอาชีพก็ไม่เป็นไร
ครับ
พ่อก็มีสวนมีไร่จะเห็นว่ามีบางคลิปผมก็จะพาถ่ายคลิปน้องอิงภูแล้วก็ พ่อเตรียมรอแล้วนะทำไร่ไว้รอนะทำสวนไว้รอนะมีบ่อปลามีอะไรไว้รอนะถ้ามาเล่นบอลอาชีพไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้นะครับจะพูดประมาณนี้ตลอดคือจะไม่กดดันเขาแต่ถามว่าถ้า
อืม ครับ
มีโอกาสไหมเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ควรจะตั้งเป้าหมายอย่างนั้นกับเด็กเลย
อืม ครับ
ว่า
ครับ
เราจะมีโอกาสไหมเพราะเราจะประเมินเด็กตอนนี้ไม่ได้
ครับ
ครับเราต้อง
ครับ
ดูพัฒนาการเขาไปเรื่อยๆแล้วไม่กดดันเขา
อยากจะให้คุณพ่อฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับว่าการที่จะสนับสนุนลูก สิ่งสำคัญที่สุดต้อง ทำอย่างไรครับ
การที่จะสนับสนุนลูกผมขอพูดกว้างๆแล้วกันนะครับเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นฟุตบอล
ครับ ครับ
นะครับก็คือว่าในช่วงเวลา ก่อน12 ปีเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมกล่าว ก่อนตอนนี้แล้วกันว่าก่อนหน้านั้นอิงภูเป็นกลุ่มในกลุ่มเดินสายเตะ
ครับ
ครับกลุ่มเดินสายเนี่ยโอ้ผมก็สัมผัสมาเยอะเนาะเห็นเด็กเห็นผู้ปกครองเด็กไม่ได้ดังใจฟาด
ครับ
เด็ก ลากลูกมาฟาดข้างสนามอะไรอย่างนี้คือมองแล้วรันทดเหมือนกันก็คือ
ครับ ครับ ครับ
ก่อนอายุ12 ปีนี่ควรดูเรื่อง ร่างกาย
ครับ
วิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องร่างกายควรทำให้ร่างกายเขาได้แล้วส่วนของการฝึกฝนน่ะควรเป็นไปตามอายุอะครับ
ครับ
ถ้าเอาเด็กเข้าไปอยู่ในวัฏจักรที่เป็นการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะโฟกัสเกี่ยวกับถ้วยแชมป์กับแชมป์แล้วเขาจะทำทุกวิถีทางการทำทุกวิถีทางคือการซ้อมยังไงเพื่อให้ได้แชมป์อะครับไม่ใช่ซ้อมเพื่อพัฒนาการตัวเอง
อืม อืม ครับ
ดังนั้นสิ่งที่อยากฝากก็คือว่า หลัง 12 ปีเนี่ยควรซ้อมตามวัย
ครับ
แล้วอย่าไปมุ่งเน้น ในเรื่องของชัยชนะ
ครับ
อย่าเสพติดมัน
อย่าลืมดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าทั้งชอบและใช่กด Subscribe ติดตามกันได้เลยครับ